มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จัดกิจกรรมเสนาสนเทศ พบปะกำลังพลและครอบครัว กินข้าวเย็นร่วมกัน วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่บ้านพักกำลังพลซอย สิบ ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ พลตรีสรชัช สุทธิสน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง และฝ่ายเสนาธิการ พร้อมทั้งแม่บ้านของหน่วย ร่วมกิจกรรมเสนาสนเทศ เพื่อพบปะพูดคุยกับกำลังพลและครอบครัวโดยฝ่ายเสนาธิการของหน่วย ได้ชี้แจงนโยบายและข้อสั่งการของผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่สอง ให้กำลังพลได้รับทราบ โดยเฉพาะการปฏิบัติตนตามพระราชกำหนดการบริหารบ้านเมืองในสถานการณ์ฉุกเฉิน และให้ปฏิบัติตนตามมาตรการระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกทั้งหน่วยได้จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัวได้เข้ารับการอบรมและนำความรู้ไปปรับใช้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวต่อไป จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้พบปะกำลังพล โดยเน้นย้ำให้ทุกครอบครัวอยู่ด้วยกันด้วยความสมานฉันท์ มีความรัก ความสามัคคีภายในหน่วย เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง รายงาน